สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับแมวที่เป็นโรคหัวใจ ซึ่งอาการของโรคหัวใจในแมวนี่เกิดขึ้นได้และสังเกตอย่างไรง่ายๆที่บ้าน เดี๋ยวให้คุณหมอให้ความรู้หน่อยละกันนะคะ เกี่ยวกับโรคหัวใจในแมวค่ะ
ค่ะก็เอ่อโรคหัวใจในแมวนะคะส่วนใหญ่จะเกิดในแมวที่อายุเอ่อกลางไปจนถึงอายุเยอะเป็นหลักนะคะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากความเสื่อมนะคะแต่ว่าก็จะมีบางตัวที่อาจจะเป็นมาตั้งแต่เกิดนะคะอันนี้ก็คืออาจจะเกิดได้ตั้งแต่เด็กเลยหรือว่าบางตัวก็อาจจะมีแค่แบบพวกความเครียดหรือว่าการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมมีบางโรคหัวใจเหมือนกันที่เอ่ออาจจะเกิดขึ้นฉับพลันเป็นโรคหัวใจฉับพลันได้นะคะทีนี้เอ่อการสังเกตที่บ้านว่าแมวตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจไหมนะคะเบื้องต้นก็คืออยากให้ดูการหายใจของเขานะคะว่าหายใจเป็นยังไงเอ่อความถี่ในการหายใจแต่ละนาทีอะค่ะประมาณเท่าไหร่โดยปกติแล้วอะค่ะ เอ่อในแมวถ้าตอนที่นอนอยู่เนี่ยความถี่ในการหายใจเขาประมาณแบบ มันอาจจะ สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งต่อนาทีอันนี้คือปกติเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าช่วงที่ตื่นเต้นก็อาจจะมีหายใจเร็วขึ้นบ้างนะคะ สักประมาณ สี่สิบห้าสิบ อันเนี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องปกติถ้าในช่วงที่ตื่นเต้นหรือว่ามีอากาศมีอากาศร้อนนะคะแต่ว่าการหายใจของเขาเนี่ยเราก็ต้องดูรูปแบบการหายใจด้วยนะคะเอ่อถ้าโดยปกติแล้ว ถึงจะหายใจหอบเพราะว่าอากาศร้อนอย่างเงี้ยค่ะการหายใจเขามันจะเร็วแต่ว่ามันจะสม่ำเสมอหมายถึงว่ามันจะดูแบบ หายใจเข้าเท่ากันกับหายใจออกใช้ระยะเวลาเท่ากันนะคะแล้วก็ดูไม่ได้ใช้แรงในการหายใจมากแต่ว่าถ้าหายใจเร็วหายใจแรงแล้วก็ดูเหมือนพยายามหายใจยืดคอหายใจอะค่ะหรือว่าดูหายใจลำบากอย่างเงี้ยนอนไม่ได้เลยต้องยืนเท่านั้นหรือว่ายืดคอโก่งคอค่ะอันเนี้ยต้องดูแล้วว่าหายใจลำบากแน่ๆแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าสาเหตุเนี่ยมาจากอะไรนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเจอแบบนั้นน่ะหมอแนะนำว่าให้พามาหาคุณหมอเลยดีกว่าเพื่อเอาวินิจฉัยแยกนะคะว่าเอ่อมาจากเรื่องปอดอย่างเดียวหรือว่ามาจากปัจจัยที่เป็นหัวใจแล้วก็โน้มนำให้เกิดภาวะที่เอ่อหลายๆคนอาจจะทราบว่าอาจจะเกิดภาวะพวกน้ำท่วมปอดได้นะคะจากภาวะโรคหัวใจหรือว่ามีน้ำในช่องอกได้เหมือนกันนะคะถ้าสมมติว่าเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะคะก็แนะนำว่าพามาหาคุณหมอดีกว่าเพราะว่าก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินแหละนะคะมันส่งผลกระทบต่อชีวิตนะคะ ก็แนะนำว่าสังเกตน้องๆที่บ้านก็ได้ค่ะจะได้มีวิธีสังเกตกันก่อนพามาหาคุณหมอเนาะ
สำหรับเรื่องของการเป็นโรคหัวใจที่แยกออกมา ถ้าเป็นโรคหัวใจแต่กำเนิดนี่ สามารถที่จะรักษามีวิธีการรักษาได้ หรือว่าทำให้อาการเขาแบบสามารถมีชีวิตต่อได้ไหมคะ
ค่ะก็ถ้าเป็นตั้งแต่กำเนิดเนี่ยต้องดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรค่ะแล้วก็คือบางสาเหตุก็มีวิธีการรักษาได้นะคะ อาจจะต้องทำเอ่อการอัลตร้าซาวด์หัวใจดูหรือว่าการที่เรียกเราเรียกกันว่าเอ็กโคหัวใจดูโครงสร้างแล้วก็ดูความผิดปกติของหัวใจนะคะอันนั้นมันจะเห็นได้ชัดกว่าเพราะว่ามันจะเอ่อเป็นรูปที่เห็นได้หลายมิติเนาะเราจะได้รู้ว่าโครงสร้างเขาเป็นยังไงแก้ไขได้ไหมบางโรคแก้ไขได้ตั้งแต่เด็กก็ก็ดีไปนะคะก็อาจจะไม่ได้กลับมาเป็นอีกแต่ว่าบางโรคเนี่ยอาจจะรักษาไม่ได้ด้วยการผ่าตัดเพราะฉะนั้นอาจจะต้องทานยาตั้งแต่เด็กนะคะก็ต้องดูเป็นโรคๆไปเนาะ
แล้วถ้าแมวที่โตแล้ว ค่อยมาเป็นก็จะเป็นแบบ เรื่องของภาวะความเสื่อมหรือว่าปัจจัยที่โน้ม่นำให้เป็น
ใช
ซึ่งตัวนี้ภาวะโน้มนำที่ทำให้แมวเป็นโรคหัวใจนี่ ง่ายๆที่เกิดขึ้นบ่อยที่พบนี่มีเรื่องของปัจจัยตัวไหนบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่มันเกิดจากความเสื่อมเนาะเอ่อปัจจัยโน้มนำก็คืออายุที่เยอะแหละค่ะ มันก็ทำให้เกิดความเสื่อมแล้วก็ในในแมวบางตัวค่ะ บางตัวชอบไปทานอาหารสุนัขหรือว่าทานอาหารคนหรือว่าทานบาฟนะคะ ทีนี้ปกติแมวมันจะมีกรดอะมิโนตัวหนึ่งที่เขาอาจจะสร้างไม่ได้นะคะพอพอเขาสร้างไม่ได้ปุ๊บเขาได้จากอาหารเม็ดที่มันมีการใส่กรดอะมิโนตัวนี้มาสำหรับเขามันคือสิ่งที่จำเป็นสำหรับการพวกเสริมสร้างกล้ามเนื้อหัวใจเนาะถ้าสมมติเขาไปทานอาหารอย่างอื่นนะคะแล้วตัวกรดอะมิโนตัวเนี้ยมันไม่เพียงพอค่ะมันอาจจะทำให้เกิดการเสื่อมของหัวใจที่เร็วขึ้นจนทำให้เกิดเป็นโรคหัวใจได้นะคะรวมถึงเอ่อโรคบางโรคที่เจอได้บ่อยในแมวอายุเยอะนะคะเช่นพวกไทรอยด์นะคะพวกแบบเป็น hyperthyroid อย่างเงี้ยค่ะการทำงานของกล้ามเนื้อมันจะทำงานหนักขึ้นจนสักพักมันจะเริ่มเสื่อมเริ่มหนาตัวการบีบตัวจะไม่ดีเท่าเท่าแต่ก่อนนะคะ
สำหรับสายพันธุ์ที่ชอบเป็นโรคหัวใจนี่ระหว่างพันธุ์ไทยกับพันธุ์แบบที่เป็นสายพันธุ์ที่ผลิตมานี่
อืม
ส่วนมากจะพบใน สายพันธุ์ไหนหรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นสายพันธุ์ไหนสามารถเกิดโรคหัวใจได้หมด
เออส่วนใหญ่ที่เจอที่เขารายงานกันมาเนาะส่วนใหญ่อะค่ะอันดับหนึ่งเลยก็คือเมนคูนนะคะที่เจอบ่อยเป็นพันธุ์เมนคูนตัวใหญ่ๆอะค่ะอันนั้นอะจะเจอบ่อยเป็นเหมือนโรคประจำพันธุ์เลยที่แนะนำว่าถ้าใครเลี้ยงเมนคูนนะคะแนะนำว่ามาตรวจ screening หัวใจด้วยการเอ็กโคก็ดีนะคะ เอ อส่วนใหญ่จะเป็นแมวพันธุ์เมนคูนเปอร์เซียสกอตติชนะคะแมวไทยจะค่อนข้างน้อยอยู่ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่แต่ว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันอาจจะมาจากการที่แมวไทยอาจจะไม่ค่อยได้พามาตรวจหัวใจกันอย่างนี้ด้วยค่ะก็เลยทำให้เราเจอน้อยบางทีมันอาจจะเจอเยอะพอๆกับแมวพันธุ์เลยก็ได้นะคะทีนี้ก็เลยแนะนำว่าถ้าอายุเยอะแล้วอะค่ะสักประมาณแบบห้าขวบหกขวบอย่างเงี้ยพาไปตรวจหัวใจก็ดีเราจะได้รู้ว่าเออหัวใจของของเด็กๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างโอเคดีไหมต้องทานยาไหมเราจะได้เตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตได้ดีกว่านะคะ
อ่าก็สำหรับเรื่องของโรคหัวใจนี่ก็เป็นอวัยวะเดียวที่แทบจะไม่ได้หยุดพักผ่อน
อืม
ใช่ไหมเวลาที่
ใช่
ยังมีชีวิตอยู่
ใช
ซึ่งอ่าการที่จะ
่
protect ร่างกายหรือว่าหัวใจให้แบบ อ่าเพื่อแบบ save พลังงานหรือว่าเพื่อแบบรักษาให้แบบยืดอายุการใช้งานของหัวใจ อ่าเพื่อให้ใช้งานได้ยาวนานนี่มีวิธีไหนบ้างคะ
เออก็ จริงๆก็แนะนำว่าอาจจะให้ออกกำลังกายเนาะค่ะจะบอกว่าเออให้ออกกำลังกายให้เลือดให้เลือดสูบฉีดให้หัวใจเขาแข็งแรงขึ้นนะคะแต่ว่าการออกกำลังกายในที่เนี้ยค่ะ เออไม่อยากให้หนักเกินไปนะคะแล้วก็อยากให้มันสม่ำเสมอมากกว่านะคะมันจะได้เป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อหัวใจนะคะแล้วก็เออแนะนำว่า อาหารก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันทานอาหารที่มีประโยชน์ที่มีพวกกรดอะมิโนครบถ้วนสารอาหารครบถ้วนเหมาะแก่การเจริญเติบโตของเขานะคะ
ซึ่งสำหรับแมวตัวนี้ก็เป็นพันธุ์ อ่า
ก็ติดนะ
คล้ายๆสกอตติชเนาะซึ่งตัวนี้ก็เป็นพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ต่างประเทศอีกแล้ว ซึ่งอาการตัวนี้ที่จำเป็นต้องอยู่ในออกซิเจนนี่มีตัวไหนบ้างที่แบบให้ตัดสินระหว่างอยู่ในออกซิเจนหรือว่าอยู่ห้องธรรมดา จะปลอดภัยสำหรับแมวที่เป็นโรคหัวใจแล้วค่ะ
อ่าฮะก็อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยว่าดูอัตราการหายใจค่ะแล้วก็ดู pattern การหายใจรูปแบบการหายใจเป็นยังไงบ้างเออมีหายใจลำบากไหมรวมถึงต้องฟังเสียงปอดด้วยอันนี้อาจจะต้องเป็นแบบคุณหมอตรวจเนาะต้องฟังเสียงปอดดูว่าเสียงปอดเป็นยังไงบ้างเสียงปอดดูมีน้ำในปอดไหมดูน้ำท่วมปอดหรือเปล่าหรือว่าดูมีน้ำในช่องอกไหมถ้าถ้ายังดูมีน้ำในช่องอกหรือว่าน้ำท่วมปอดอะค่ะแนะนำว่าอยู่ออกซิเจนไปก่อนดีกว่าแต่ว่าโดยรวมก็คือดูลักษณะอาการภายนอกแหละว่าหายใจเป็นยังไงบ้างหายใจเร็วไหมหายใจลำบากยืดคอหายใจไหมถ้ายังมีอาการแบบนี้อยู่ตัวออกซิเจนไปก่อนดีกว่านะคะแต่ว่าถ้าอาการดูโอเคอย่างน้องคนเนี้ยอาการดูแบบเออไม่ได้หายใจลำบากและก่อนหน้านี้อาจจะมีหายใจลำบากแต่ว่าตอนนี้ดูโอเคแล้วเดี๋ยวเราลองให้อยู่นอกตู้ออกซิเจนลองดูสักสิบนาทีค่ะแล้วก็ดูว่าอยู่ได้ไหมถ้าอยู่ได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรน่าจะอยู่นอกตู้ออกซิเจนได้นะคะ
ซึ่งในเรื่องของโรคหัวใจหรือว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจ วิธีที่จะให้อยู่กับเจ้าของโดยที่แบบดูแลเองที่บ้านนี่สิ่งจำเป็นสำหรับท่านใดที่เป็นโรคหัวใจแล้วก็คือ นอกจากการไปตามนัดที่คุณหมอเขานัด แล้วก็รับประทานยาที่เป็นยาโรคหัวใจ ซึ่งยาโรคหัวใจก็เป็นยาที่จำเป็น ซึ่งบางทีอาจจะต้องปรับร่วมกันกับพวกยา ขับน้ำพวก
ค่ะ
ปอดด้วยเพราะว่าหัวใจของแมวก็มีสี่ห้องเหมือนคนไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนกันเลยค่ะเหมือนคนเลยแล้วก็ต่ออยู่กับปอดนะคะเอาไว้ฟอกอากาศเนาะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เป็นโรคหัวใจก็จะต้องคำนึงถึงเรื่องระบบหายใจด้วยเพราะมันติดอยู่กับปอดนะคะ
แล้วก็สิ่งที่มันสังเกตได้ง่ายๆสำหรับแมวที่เป็นโรคหัวใจก็คือสีสีเยื่อเมือกของพวกเหงือกซีด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเหงือกซีดก็ดูง่ายๆก็คือเหมือนกับขาดออกซิเจน
ใช่
ถ้าเหงือกซีดเลือดจางขาดออกซิเจนหรือว่าถ้าหากว่า
ค่ะ
ม่วงแล้วก็คืออันนี้คือเข้าขั้นโคม่าอันตราย
อืมอืม ค่ะใช่
เพราะว่าอาจจะอัตราการแลกนำออกซิเจนไปแลกเปลี่ยนไม่ได้
มันน้อยลงค่ะ
ก็ก็ทำให้ถึงขั้นที่ต้องจำเป็นในการซีเรียสอยู่ตู้ออกซิเจนเพื่อแบบช่วยช่วยให้ร่างกายที่ผลิตออกซิเจนได้น้อยช่วยให้เขาอยู่ในสภาวะที่ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ซึ่งสภาวะที่น้องอยู่นี่น้องอยู่ออกซิเจนมาหนึ่งคืน สภาวะนี้คือเป็นสภาวะที่เสถียรภาพแล้วก็คือไม่เสี่ยงสามารถที่จะอยู่
ค่ะ
นอกอากาศที่เป็นอากาศธรรมดาแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องมีประสบการณ์ในเรื่องของการสังเกตเพราะสังเกตอาการคือระบบของเรื่องของการหายใจนี่ก็เป็นอะไรที่สามารถแบบเฉียบพลันได้ซึ่งภาวะขาดออกซิเจนในสมองนี่ก็จะอยู่ระยะเวลาประมาณช่วงไม่เกินห้านาที
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่สามารถที่จะกู้ชีวิตหรือว่ากู้ชีพขึ้นมาให้กลับมาแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้เองภาวะนี้ก็เข้าข้างเข้าข้างค่อนข้างที่จะโคม่าแล้วก็อาจทำให้เสียชีวิตได้ง่ายๆเหมือนกันมิฉะนั้นเรื่องที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของยารับประทานยาให้ครบพบหมอให้สม่ำเสมอและก็ที่สำคัญควรที่จะมีพวกออกซิเจนไว้เพื่อที่จะใช้ในการช่วยในการหายใจเวลาที่หายใจเองไม่ได้แล้วก็เจ้าของก็ต้องควรที่จะอยู่ใกล้ชิดไม่ปล่อยไว้ให้น้องอยู่ตามลำพังเพราะว่าถ้าอยู่ตามลำพังอาจจะเกิดการเสียชีวิตมาเมื่อไหร่ก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสัตว์เลี้ยงของท่านด้วยความรักและก็ใส่ใจถ้าหากเป็นแล้วก็หาทางแก้ไขไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ
อืม อ๋ออาจจะ